ค่ะสำหรับพัฒนาการตามวัยของเด็ก 3-5 ปีนั้นนะคะก็คือเด็กวัยนี้จะเป็นวัยก่อนเข้าอนุบาลหรือว่าอนุบาล 1 หรืออนุบาลช่วงต้นนะคะความสำคัญของพัฒนาการในวัยนี้ก็คือการเล่นถ้าสังเกตก็คือการเล่นของเด็กวัยนี้ก็คือเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ที่จะแบ่งปันขนมสิ่งของของเล่นให้กับเพื่อนการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะการฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองทั้งในแง่ของอารมณ์ดีก็ไม่ดีมากเกินไปหรือว่าอารมณ์เสียเด็กก็จะไม่หงุดหงิดมากเกินไป นะคะเด็กที่มี EQ ดีในวัยนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้การมีศีลธรรมเด็กจะรู้จักผิดถูกในวัยนี้เบื้องต้นได้จะรู้จักตรงไปตรงมาว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีควรทำสิ่งไหนคือสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำนะคะเด็กวัยนี้ควรมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็มีความสนใจที่จะค้นหาเรียนรู้โลกรอบตัวอย่างมีความสุขค่ะ